สวัสดีครับ วันนี้นะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ ผมจะพามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำการถ่ายรีวิวบ้านของเฮียเฟิร์สนะครับ
ไปแกมเดินสายไฟวิ่งเก็บ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดต หน้างานครับ จะพามาดูหน้างานอยู่คำตากล้านะครับ งานก่ออิฐแดง และมาดูฟังก์ชันใช้สอยของบ้านหลังนี้กันนะครับ เชิญครับผม
แดง ถ่ายด้วย
ส่วนแรกเลยจะเป็นโซนระเบียงนะครับ อ่า ระเบียงตัวนี้จะมี ดาดฟ้าเป็นหลังคาปูนนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาปูนแล้วก็จะมีรางน้ำให้ ครับผมอ่าข้างหน้าจะเป็นดาดฟ้าเหมือนกัน ทีนี้เข้ามาจะเป็นประตูห้องนอนเออไม่ใช่ประตูห้องรับแขกนะครับ เป็นห้องรับแขกหลักตรงนี้เลย
ไม่ต้องถ่ายใกล้พี่ มันเสียงไม่ถึง
ครับเข้ามาจะเป็นห้องรับแขก
จะถ่ายได้เป็นไร
เสร็จแล้วทีนี้จะเป็นบาร์ครับโซนนี้จะเป็นบาร์
ก็ต้องมองกล้องเขา
จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะครับ เคาน์เตอร์บาร์แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์สำหรับ ล้างแก้วล้างจานตรงนี้นะครับอ่าฮะ ตรงนี้จะเป็นทางออกฝั่งขวาของบ้านนะครับ จะเป็นทางประตูทางออกของห้องบ้าน ข้างบนจะเป็นวงกลมนะครับตรงนี้
ไม่ได้สอบผมไม่คุยนะ เสียงไม่ถึงนะครับนะ
ส่วน ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ built-in นะครับ
พี่ต้องไปเดินถามพี่เฟิร์ส
ใส่ตู้ไฟไว้โชว์งานปั้นนะครับสองตู้ครับตรงนี้ มีสองตู้เลยสองชิ้นงานนะครับ
อืม
แล้วก็ถัดมาฝั่งจะเป็นฝั่งออกทางซ้ายนะครับ ประตูออกด้านซ้าย ออกด้านนี้ได้ครับก็จะเป็นประตูบานธรรมดาแล้วก็ข้างบนจะเป็นวงกลมนะครับ
ไม่ให้ผมถ่ายแนวนอน
ส่วนนี้เป็นผนังโชว์นะฮะ นี่จะเป็นโซนรับแขกอีกโซนหนึ่งนะครับ สำหรับโซฟาอยู่นี่นะฮะโซฟาตัว L แล้วก็จะเป็นทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าต่างก็สวยงามจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่สองบานนะฮะ
อืมเป็นไฟสวย
สามบานกับตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วข้างๆนี้จะมีห้องเก็บของหนึ่งห้องครับห้องเก็บของมีห้องน้ำสำหรับแขกนะครับ อ่านี่คือฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะครับ หลังนี้จะเป็น สองห้องนอนนะฮะสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะครับ
แต่โอเค
สามห้องน้ำสิห้องไอห้องนี้จะเป็นห้องนอนหลักครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องนอนหลัก ห้องนอนนี้จะใหญ่มาก จะ ห้าจุดห้าคูณสี่จุดห้าครับ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย
นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นวางเตียง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วมีห้องน้ำในตัวนะครับตัวนี้อ่า มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำใหญ่เลยครับ ห้องน้ำสองคูณสามนะครับ ใหญ่เลย นี่คืองานอิฐแดงงานฝังท่อไฟนะครับ ฝังท่อไฟเสร็จแล้ว เหลืองานฉาบครับ ฉาบแล้วก็จะทำฝ้าต่อเลย มาอีกห้องนอนหนึ่งนะครับผม ห้องนอนด้านนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ นี่จะมีการปรับแบบนิดหน่อยนะครับ ก็คือปกติห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ นี่ลูกค้าย้ายห้องน้ำไปไว้ข้างโซนต่อเติมด้านหลังนะครับ จะเป็นห้องน้ำใหญ่มันสองคูณสามเหมือนกันครับห้องน้ำห้องนี้นะครับ ตัวนี้ฝังท่อไฟไว้สำหรับ ท่อไฟนี่งงไหมครับว่าทำไมไม่ใส่บล็อก นะ ท่อไฟตัวนี้จะเป็นไฟหัวเตียงนะครับ ไฟสำหรับวางหัวเตียงตัวนี้สวยมากครับจัดไป
ไปสำหรับทางเปลี่ยนไม่ใส่กรอบ
ครับผมมาฝั่งนี้จะเป็นครัวนะครับ ตัวนี้เป็นโซน นั่งรับประทานอาหารนะครับโซนนี้ ต่อมาจะมีเคาน์เตอร์พักของตรงนี้เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นเตาแก๊สฮูดดูดควันนะฮะแล้วก็มีอ่างล้างจานนะครับ ส่วนนี้จะเป็นซัก ห้องซักผ้านะครับตรงนี้
หลายฟังก์ชันมาก
ฟังก์ชันเยอะครับหลังนี้ก็ประมาณ
ครบทุกอย่าง
รับแขกได้ประมาณถึงยี่สิบคนนะครับสำหรับ บ้านหลังนี้นะครับ ก็ ก็โปรดติดตามต่อไปครับว่าฟังก์ชันใช้สอยที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ หลังนี้ผมก็ เป็นแปลนใหม่ๆครับที่ยังไม่เคยทำนะครับ หลังนี้แปลนใหม่มาก แปลนที่ยังไม่เคยทำมีหลายฟังก์ชันมาก แล้วก็อยากจะนำเสนออยู่ครับว่า มีส่วนไหนส่วนไหนเดี๋ยวตอนบ้านหลังนี้เสร็จน่าจะสวยงามน่าดูครับผม
พามาชมอีกทีหนึ่งอันนี้คร่าวๆไปก่อนนะ
ใช่ อันนี้ก็ดูงาน
นี่แค่ แค่นี้แหละ
ก่องานฝังบล็อกไปครับผมประมาณนี้ครับ
โอเค
ครับ ก็สวยงามครับหลังนี้
แค่นี้แหละ